เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นะนะขอเชิญด้วยครับขอเชิญด้วยครับ เชิญเลยเชิญเลย โอเคสำหรับท่านใดที่มีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วเข้าพร้อมไปกับเราเลยก็ได้นะครับ โอ้ยังว่างอยู่ทั้งสามเครื่องเนี่ยน้องลูกศร
มีใครยังไม่มีสมาร์ทโฟนไหมคะ เชิญได้นะคะ
มาใช้เลยมาใช้เลยเดี๋ยวน้องลูกศรเขาจะ take care ตัวต่อตัวเลยนะวันนี้
สรุปกูไม่มีใครออกมาเลย
โอเคอ่ะไม่เป็นไรออกมาได้นะครับ คือถ้าผมบอกว่าถ้ามาใช้แล้วเนี่ยผมให้ยกเครื่องกลับบ้านนี่คงออกมากันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เชิญค่ะมีสองเครื่องค่ะ
ใช่ป่ะ
เชิญค่ะ
<laughs> โอเคครับคือการเข้าแบบแรกคือพิมพ์ ยู อาร์ แอล แบบนี้นะครับไปที่ช่องด้านบนนะครับอาจจะยาวสักนิดผมมีวิธีที่เป็นทางลัดนิดนึงปัจจุบันเราค้นหาข้อมูลผ่าน Google ใช่ไหมครับง่ายๆเลยน้องมาร์คเปิดแท็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาพิมพ์คำว่า osec dot r แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ ditp อย่างเงี้ยนะครับแบบที่น้องมาร์คพิมพ์เข้าไปพิมพ์แค่นี้ กด enter เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเนาะอ่าเนี่ยครับพิมพ์นี้แล้วกด enter ปุ๊บเข้าเลย นะครับเพราะสังเกตว่าอย่างเงี้ยจะง่ายกว่านะครับเราพิมพ์ไปที่เหลือก็ให้ Google เขาจัดการให้และเราก็คลิกนะครับตรงนี้ครับลิงก์ OSEC กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับคลิกเข้าไปเลยครับน้องมาร์ค ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บของเรานะครับไปเร็วๆเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไม่ได้ <laughs> น่าจะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าเดี๋ยวน้องยุทธช่วยดูนะครับก็ สามประเด็นที่ผมแนะนำว่าเป็นไฮไลท์นะครับไปที่จุดแรกกันก่อนเลย พอท่านเข้ามาเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ข้อมูลประวัติศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จนะครับต่างๆเดี๋ยวทุกท่านถ้ามีโอกาสเข้าไปใช้แล้วก็ไปลองศึกษาข้อมูลดูนะครับแล้วก็อย่าลืมตอบแบบสำรวจความพึงพอใจของเราด้วยนะครับทีนี้ที่ผมอยากจะแนะนำที่เป็นไฮไลท์ก็คือว่าบริการของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จตรงนี้นะครับและที่เข้ามาที่หน่วยงานออกใบรับรองใบอนุญาต จุดเด่นของศูนย์เราก็คือเราจะรวมหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนนะครับสิบเจ็ดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาและออกใบอนุญาตด้านการส่งออกมาให้บริการณจุดเดียวกัน ลองนึกดูว่าถ้าท่านจะส่งออกสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งท่านต้องตระเวนไปทั้งสิบเจ็ดหน่วยงานเนี่ยมันเสียเวลาผมว่าวันสองวันหรือสามวัน นะครับแต่ถ้าท่านไปที่ศูนย์เราที่กรุงเทพนะครับโทรไปคอก่อนก็ได้ว่าท่านอยากจะติดต่อกับหน่วยงานอะไรบ้างเขาก็จะแนะนำวันที่เข้าท่านเข้าไปและพบทุกๆหน่วยงานนะครับท่านใช้เวลาเพียงวันเดียวในการติดต่อทั้งสิบเจ็ดหน่วยงานเลย สะดวกสบายนะครับทีนี้ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะรวม อ่าลองกดเข้าไปที่กรมการค้าต่างประเทศครับน้องมาร์ค เราก็จะรวมข้อมูลเกี่ยวกับ ด้านการประสานงานและการติดต่อรวมถึงแบบฟอร์มต่างๆของกรมการค้าต่างประเทศหรือหน่วยงานอื่นๆนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างกรมการค้าต่างประเทศนะครับลองเข้าไปที่กฎระเบียบและที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก นะครับ อ่า